บอยกลัวเจี๊ยบไม่ทน บทพิสูจน์รักแท้ถอดของมีค่าทุกอย่างให้ไปขายช่วยใช้หนี้ ไม่อายเป็นดาราดังแต่เดินขายของ ประเดิม EP แรกด้วยการพูดคุยกับบอยพีซเมเกอร์และเจี๊ยบพิจิตตรา คู่รักคนดังในวงการบันเทิง ที่ได้มาร่วมพูดคุยเรื่องราวความรักและชีวิตคู่ ในรายการเมาส์เขย่าเตียงของนกจริยาและจอนนี่ ซึ่งช่วงหนึ่งตอนหนึ่งก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับบทพิสูจน์รักแท้ของบอยและเจี๊ยบ ซึ่งเจี๊ยบถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา โดยบอยพีซเมเกอร์ได้เล่าถึงตอนที่ไฟไหม้ร้านชาบูคิงเมื่อปี 56 ซึ่งตอนนั้นบอยบอกว่ามันเครียดจริงๆ ทำให้เราต้องระวังมากยิ่งขึ้น และไม่มีอะไรสำคัญเลยในชีวิตเราตอนนั้น นอกจากขอให้คนข้างๆ ยังอยู่กับเราแค่นั้นเอง ของมีค่าของเราทุกอย่างเอาไปขายหมดเลย และสิ่งที่ทัดใจที่สุดคือ เจี๊ยบเดินเข้ามาแล้วก็ถอดของมีค่าทุกอย่างให้ผม ให้เอาไปขายเพื่อใช้หนี้ และวันนั้นก็ตระหนักได้ว่ามันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว ก็เลยผลัดกันให้กำลังใจกันแบบนี้ต่อไป วันนี้คนนี้อ่อนแอ คนนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็หมดแล้ว ส่วนเจี๊ยบพิจิตราบอกว่าอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำ ในขณะที่บอยเองก็เสริมกล่าวเพิ่มเติมว่า เขาเป็นคนเดินเข้าไปขายของตามงานเล้า ผู้จัดการเล้ารู้จักเจี๊ยบหมด จนถึงทุกวันนี้ 6-7 ปี เราใช้หนี้หมดก่อนจะแต่งงานกันไม่กี่เดือน จากที่ plan จะแต่งงานกันในปีที่ไฟไหม้ ส่วนประเด็นที่ว่าไม่มีลูกนั้น บอยกล่าวว่าอันที่จริงมี plan จะแต่งงานกันตอน 30 ต้นๆ แล้วก็จะมีลูกเลย พอเรา 50 ลูกเราก็อายุ 15 เป็นวัยรุ่นพอดี และเขาก็ 25 เรา 60 พอดี แต่มันมีเรื่องนี้เราก็เลยคุยกันว่าเรายังดูแลกันไม่ได้เลย ทำงานใช้หนี้มาช่วง 30 กลางๆ พอ 30 ปลายๆ ซึ่งตอนนั้นเราก็ทำงานใช้หนี้กัน เขาอดทนมาก ยอมสละความสุขหลายอย่างเพื่อเรา เพื่อการใช้หนี้ ยอมไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ไปต่างประเทศเลย ไม่ได้ใช้ของแพงๆเลย ขายทุกอย่าง รถก็ขาย อะไรก็ขายหมด พอวันหนึ่งเรากลับมาเริ่มนับหนึ่งได้ คนแรกที่ผมรู้สึกอยากให้ได้รับความสุขมากที่สุดก็คือเจี๊ยบ เขาควรจะได้รับรางวัลในสิ่งที่เขายอมสละไปตอนนั้น ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าดูแลกันและกันให้มีความสุขที่สุด และเจี๊ยบพิจิตรากล่าวว่าตั้งแต่ผ่านเรื่องนั้นมา ภาพในอนาคตมันเหมือนทุกวันนี้มันมีความสุขมากแล้ว ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอยู่ในบ้านหลังใหญ่ มีบ้านที่ต่างประเทศไม่เลย ทุกวันนี้ยังตีกัน เขาสร้างเรือนหอให้ใหญ่ประมาณนึง แต่กลายเป็นตอนนี้หนูชอบบ้านหลังเล็ก ที่อยู่กับคุณแม่ ชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว อยู่กับครอบครัว ว่างก็ไปต่างประเทศ ไม่ได้มีฝันที่ใหญ่ ทั้งนี้เรื่องที่เขย่าเตียงที่สุดที่ไม่เคยคุยกับเจี๊ยบพิจิตราเหมือนกัน ตนแค่รู้สึกกลัว ตอนที่เกิดไฟไหม้ในตอนนั้น รับรู้แล้วว่ามีหนี้เท่าไหร่ ตนกลัวเขาจะจากเราไป กลัวว่าเขาจะไม่ทนแล้ว พูดตามตรงเขามีสิทธิ์เลือก เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ปรากฏว่าจนถึงวันนี้เขาก็ยังอยู่ ในช่วงที่ลำบากที่สุด เขาก็ยังอยู่กับเรา หลังจากนั้นก็เลยมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ เรื่องที่เขย่าที่สุดก็คือความคิดของตนเองที่เป็นความกลัว เจี๊ยบพิจิตราก็พูดความในใจว่า ส่วนตัวเราทำมากกว่าพูด ที่ผ่านมาอาจจะทำก่อนให้เขาเห็นเอง อย่างที่ตอนหาเงินกันเยอะๆ เดี๋ยวเราหางานเพิ่ม เดี๋ยวฉันจะลงไปตามร้านต่างๆเอง ก่อนที่เจ้าตัวจะร้องไห้ออกมาและบอยยังกล่าวว่ามันจะหาใครสักกี่คนอยู่ในช่วงพีคของชีวิต ตัวเขาก็มีชื่อเสียงเป็นดาราใครๆก็รู้จัก แต่เขาไม่อายที่จะเดินเข้าไป เจี๊ยบมาขายของงาน ในขณะที่เจี๊ยบบอกว่ามันผ่านไปแล้ว แต่ทำไมพูดออกมาแล้วยังร้องอยู่ ไม่ได้เสียใจแต่มันออกมาเอง